นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้ประกาศให้ปี 2568 เป็นปีแห่งโอกาสของคนไทยทุกคน จะต้องเร่งขับเคลื่อนและต่อยอดความสำเร็จจากอดีต โดยเฉพาะในด้านของสังคมจะให้อำนาจกับประชาชนอย่างแท้จริง นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค ได้พัฒนาเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ แล้วในตอนนี้ชาวบ้านสามารถที่จะรับบริการทางสุขภาพได้จากทุกพื้นที่ ไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลไกลๆ เช่นการเจ็บป่วยเล็กน้อยก็สามารถไปรับยาที่ร้านยา โดยมีเภสัชกรคอยดูแลทำให้ประหยัดทั้งเวลาและทรัพยากรส่วนโรงพยาบาลก็จะเน้นดูแลผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจริงๆ นอกจากนี้ค่ะ โครงการนี้ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้ถึง 10-20% และยังใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อการดูแลรักษาในชุมชน ช่วยให้ประชาชนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งโครงการสำคัญคือโครงการ SML ซึ่งรัฐบาลจะให้เงินสนับสนุนหมู่บ้านตามขนาด S หมู่บ้านขนาดเล็ก M หมู่บ้านขนาดกลาง L หมู่บ้านขนาดใหญ่ หมู่บ้านเล็กนะคะจะได้รับเงินงบประมาณ 200,000 บาท ส่วนหมู่บ้านขนาดใหญ่จะได้รับเงินสูงสุดที่ 400,000 บาท เพื่อให้ชาวบ้านนั้นคิดแล้วก็ทำโครงการที่ตอบโจทย์ความต้องการในชุมชน อย่างเช่น การสร้างโรงสีชุมชนที่ช่วยให้ชาวบ้านได้ทั้งข้าวและรำข้าวเอาไว้ใช้เอง ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน รัฐบาลเน้นให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ใช้เงินอย่างโปร่งใส และช่วยพัฒนาสาธารณูปโภคและเศรษฐกิจในหมู่บ้าน ส่วนทางด้านการศึกษานะคะ รัฐบาลก็มีแผนที่จะพัฒนาคนสู่อนาคตผ่านโครงการต่างๆด้วย เช่น 1 อำเภอ 1 ทุนการศึกษา ให้ทุนการศึกษากับนักเรียนในแต่ละอำเภอ 1 อำเภอ 1 ซัมเมอร์แคมป์ ส่งเด็กนักเรียนไปเรียนรู้และดูงานต่างประเทศ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนแบบอย่าง สร้างโรงเรียนคุณภาพในทุกอำเภอซึ่งทางด้านนายแพทย์พรหมินทร์ยังสรุปด้วยนะคะว่ารัฐบาลนั้นมุ่งมั่นพัฒนาเรื่องสุขภาพ การกระจายอำนาจในชุมชน และการสร้างโอกาสด้านการศึกษาให้เด็กๆ เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศ